สวัสดีครับ
เอา
เปิดได้บ่
ครับ
เปิดเลยตัว
เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวสิว่าว่ามันของแท้
นี่ครับ
เอา
ซองปู่สถานธรรม
ใน
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
เปิดเนี่ยเปิดเวลา
สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์หนู
14.00นอย่าลืมเด้อ
อืม
1400เนี่ยมีความหมาย
อืม
เมื่อคืนผม
ฝันดีป่ะ
ฝันอยู่
ฝันอยู่
ฝันว่า ปู่บอกว่าให้เปิด ให้ตรงเวลา
อืม
ถ้าไม่ตรง
ก็ไม่ตรง
คือว่ามันคือว่ามันคิดหลายบุญ
เออเออ
เปิดให้ตรงเวลาเด้อถ้าถ้าไม่ตรงมันจะไม่แม่น
ครับ
ปูวางทีเนาะ
อืม
ปู่สถานธรรมเนาะ
อันนี้พอดีละเดี๋ยว
ปู่สถานธรรมครับ
เดี๋ยวเวลาอีกสองสามนาทีเนาะประมาณสองสามนาที
ครับ ปู่สถานธรรมประเทศนี่ก็เหรอ
อ๋อคือมีแต่ช่วงผ่าป้าหรอบ่เนาะเดี๋ยว
ปู่สถานจะทำพระป่าเด้
ไม่ไม่ใช่ตรงนี้
ทำพระป่าวันที่สิบแปดสิบเก้ามกราหกแปด
เออแจ้งแจ้งข่าวน้อยนึง ปู่สถานธรรมจะทำพิธี เปิดพระเนตร องค์พระมหาจักรพรรดินาคเกี้ยวเนาะ
อืม
วันที่สิบแปดสิบเก้า
ครับ
มกราคม
ครับอืม
ครับ
เออแจ้งข่าวให้ FC ผู้อยากมาร่วมบุญเนาะมื้อนั้นก็จะมีพระเกจิดัง ๆ เนาะเพราะว่าจะเป็นอ่าหลวงปู่หลวงปู่เวิร์นบ่ถ้าจำไม่ผิด
หลวงปู่เวิร์น
เออหลายหลวงปู่อยู่ที่หาซองเห็นมาบ่ละบ่มันหลายอันเด้อกระดาษ
ปู่เวิร์น มาแล้วมาแล้ว
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ไหนซองไหนล่ะหลายซองแท้
นี่นี่ซองนี้เจอแล้ว
เดี๋ยวช่องประปามาเด้อก่อน
อืม
ช่วงนี้
อ่าได้เวลายัง
ช่วงนี้บังช่วงนี้บังงด
อืม
ขณะนี้เวลา
งดซองปาก
โอเค
สิบสองสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์หนูพอดี อ่ะ
อ้าว
โอ้
โอเค
พอดีแล้วบ่
สวัสดีครับ
ครับ
เปิดเลยบ่
ครับ
เปิดเลยตัว
เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวสิว่าว่าแม่นของแท้
อืมนี่ครับ
เอา
ซองปู่สถานธรรมส่งท้ายปีหกเจ็ด
ใน มีแค่มีแง่มีปาดมีสิบมีอย่างมันน่ะนะ
ไม่มีครับ
อืม
อ่า
มีมีเงียบๆอยู่แต่แต่บ่ทันได้เปิดครับ
มาแล้วเด้อนี่
เออ
เมื่อคืนนี่นอน
อ่า
อืม
นอนมืดขึ้น
หนุนอยู่นี่แหละ
นอนเป่งเลยอยู่เออ
อ่านอนทับ
นอนหนุนนอนหนุน
นอนหนุน
เอาเปิด
ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆ สาธุ สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
กดไลค์กดแชร์เด้อ
เปิดเลยบ่
เดี๋ยวสาธุ
เอา
อ่ะไว้ทำไม
ถ่ายยัง
เอ๊ะเปิด
ถ่ายให้เขาด่าก่อน
อืม
ต้องให้ด่าก่อนมันค่อย
เอาเจ้า
มันค่อยดี
บบอกคอยสิด่าก่อน
เอามัน
เมื่อไหร่สิเปิด
เออเปิด
จักเมื่อไหร่สิเปิด
เปิดเปิด เปิดแล้วครับนี่นี่นี่เลยครับ
เออ เฮ็ดโซโซแซแซอยู่นั่น
เปิดด้านนี้เลยนะครับ เปิดด้านนี้เลยนี่นี่นี่อ่ะ
ขอยได้ได้ก่อนนะเตี้ย
เออ
เออมักให้ด่าก่อนเนี่ย
อ่ะเปิดด้านนี้เลยเด้อนี่
เออเปิดได้เลย
ซุมหมูเฮานี่จังสี่ครับ
อ่ะ
อ่ะพี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
พี่น้องครับดูเราใช้นะครับเออนี่
ข้างใน
ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุด
มีกระดาษมีไส้ในอยู่เด้อนี่อ่ะ
ครับ
เอา
เดี๋ยว
ว่าผู้ใดสิดาก็ให้ดาแบบมี
อืม
ซองส่งท้ายปีซองส่งท้ายปีหกเจ็ดอ่ะจึง
มารยาทแน่วะ เออ
เฮ้ย
อ่า
ออกมาแล้ว
พี่น้องชีวิตตัวใดตรงใจกับทุกคนไหม
บ่หูว่าสิมีจะหางเด้อพี่น้อง นี่กระดาษพับเรียบร้อยเนาะ
อืม ครับ
ฉีกซองสด
สีสดสด
ใหญ่ๆนั่นแล้วเฮงว่าบ่ได้สิเปิดเปิดให้เบิ่งก่อนบ่ได้หรือค่อยไปไทยแล้ววะ
ๆนะ
เปิดบ่ได้เด้อดอก เจ้ารอถ้าเบิ่งคลิปเอาเลยบอกระวังสินะ
อ่า
เออถ้าเปิดก่อนมัน
สาม
เอา
แขนง
ไม่ใช่อยู่ข้างบ้านนั่นไหม
พึบเลย เอาพึบเลย
หนึ่งสอง
เอาชึบเอาช้าๆแล้วว่าจังไงเอาพึบเดียว
ให้คนเปิดเบิ่งก่อนบ่
ฮะ
ให้คนเปิดเบิ่งก่อนหรือว่าสิเปิดให้ FC เบิ่งก่อน
เอาเจ้าเบิ่งก่อนตัวใด
เบิ่งก่อนซะสัน
เรื่องเจ้าตัว
เจ้าเบิ่งก่อนกับเบิ่งก่อนแล้ววะเห็นแล้ว
อ่าถือใจ
เอ
เห็นแล้ว
บ่
อ
โอ
เอาบอกแน่บอกแน่เลข
้ มีสามตัวอยู่
ฮะ
สามตัวอยู่
อืม
สองหาง
หืม
เออ
สองตัวอยู่สองหาง
เอา
เออ
นี่นี่นี่วงกลมนี่เนียนบ่
แต่สามตัวนี่มีตัวกัน
อืม
หืมโอ้กันนะเสือ
อืมมาบัดนี้
โอเค
ยังบ่อ่านให้ฟังหรอกให้พี่น้องอ่านเอาเองชัดบ่เนาะปูปูเขียนมาแบบนี้เนาะ
ครับ โอเขียนมาอย่างนี้ครับดูครับเลย
ใจใจจะขาดแล้วพี่น้อง เอ๊บ
เอ้
อุ้ยโดน
ย
ถือใจ
ใจแอดประวัติอีกแล
โดนใจไหม
ถือใจบ่ครั้บ
โดนใจไหมครับ
วนะครับ ครับ
ถือใจบ่ครับ
มีเลขอย่างแน่บ่ได้อ่านให้ฟังแน่นี่
ศูนย์สี่นี่ผมมักอีหลีเลยครับ
เก้าศูนย์
บ่
ศูนย์สี่นี่
สี่
มักอีหลีเลยครับ
สี่หกเจ็ด
มักในใจเลยครับ
อ่านให้ฟังหน่อย
ศูนย์สี่สองสี่ครับ
งวดนี้ เก้า
สามตัวมีอะไรมั่ง
ศูนย์สี่
อืม
เก้าศูนย์สี่ตัวกัน
อืม
สี่หกเจ็ด
ตัว
สี่หกเจ็ดตัวกันนะครับ
ตัวกัน
สองตัวเขียนลอลิงนะครับสองตัวเขียนลอลิงว่าศูนย์สี่สองสี่ศูนย์สี่สองสี่นะครับ
อืม
เขียนลอลิงศูนย์สี่สองสี่นะครับ เป็นเหล็กโอ้เป็นเหล็กแอดประวัติมากอีหลีเลยครับ
หืม
ตัวนี้ครับผม
มักบ่
เพราะว่างวดนี้คืออยู่อ่ะมันสิมีสี่ศูนย์กับเก้าศูนย์
อืม
อู้อีดีครับผม
ถือใจแล้วบ่
ทึกเลยครับ
ถูกใจถูกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีผมซื้อลอตเตอรี่ไว้ มันมาตรงพอดี
มาตรงอีกแล้วนี่แหละ
เอาบ่
อืม
นี่แหละเอา
มาตรงพอดีแต่แต่ผมซื้อไว้
เอา อย่าเจ้าอย่าเอาไปอันเนาะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู
ว่าแม่นเจ้าลักเปิดแล้วเอาไปซื้อเตะ
บ่ บ่ได้ลัก เพราะว่าซื้อไว้ ไม่เคยซื้อตามใครทั้งนั้น
อืม
ซื้อตามใจตัวเอง
อ่า
นี่งวดนี้ซื้อ
อู
เปิ้
ไว้
ดไม่ฉัน
เป็นปึก
อู
อันนี้
้
รักเจ้าวะ
อันนี้ห้าเก้าศูนย์
ฮะ โทษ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 
มันมายังไงอันนี้
ปี
โอ้หกศูนย์
หกศูนย์สี่
หกศูนย์สี่
สี่ นี่
โอ้โทษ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 ไม่เห็น
แล้วก็ นี่
แผล
นี่
สี่ศูนย์โอ
สองสี่สองสี่
สี่ศูนย์นี่
้ยโดน
ศูนย์
ได้มา
ใจแอดประวัติตลอดเลย
มาโท ไม่เคยเห็นเราซื้อเพีย
แล้วก็อ่ะอันนี้ก็ซื้อ แต่ว่าในนี่มีบ่นี่หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
เออ
บ่มีเนาะ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เออ
นี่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 
โอ้
โอ้
ยเลขเอาแบ่งคอยในเดอร์สิบสองล้านนะ
นี่ ลงลงทุนแล้วพันกว่าบาท
นะ
อืม
ลงทุนพันกว่าบาท
สนับสนุนสนับสนุนสลากกินแบ่งแล้ว
มาตรงเลขนี่พอดีเลยเสียดายบ่มีสองสี่
โน
อันนี้ไงสองสี่
มันไม่ได้ซื้อนี่
ในลอตเตอรี่ไม่มีไง
เห็นซื้อไอ้สองสี่ศูนย์
ไอ้ลอตเตอรี่บ่มี
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไปซื้อใหม่
อ่ะ
โอ
ได้
ปกติ้ปกติ
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงวันหมดอายุ
อ่ะ
รออีก
เอาเอาโชว์ให้พี่น้อยอีกหน่อย
รออีก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่วัน
เอาเอานั้น
เดี๋ยวโชว์แบบนี้เนาะ
จะหมดอายุ
เอานั้นลองเอานั้นลองอันให้ให้มันชัดๆให้มันชัดเจนหน่อยเอานั้นลองข้างหลังเอานั้นลองไปข้างหลัง
นะครับ เอา
มันไม่ใช่ป่ะ
เออเออเนี่ยแหละ
มันเป็นเงาป่ะ
เอา
เอา
เอาอย่างนี้ได้ป่ะ
สองปู่สถานธรรมเปิดแล้วพี่น้องเปิดแล้วนะครับสองปู่สถานธรรม
อ้าว อ้าวเห็นไหม
ส่งท้ายปีหกเจ็ดนะครับประจำวันที่
ส่งท้ายปี
16 ธันวาคมนี้นะครับ มาแล้ว 3 ตัวเห็นกันแบบชัดๆ มองกันแบบชัดๆ 3 ตัว 904 กัน 467 กัน 467 3 ตัว 904 นะครับ แล้วก็ล่างนะล่างเขียนว่าลอลิงเดอร์นะครับ 04 กับ 24 04 กับ 24 นะครับ มือนี้ต้องขอขอบคุณเบาวทิศแกนนะ
ขอให้
เฮงเฮงเฮงนะขอให้เฮงเฮงเฮงมักให้ด่าก่อนบ่บ่ต้องด่าแล้วเศร้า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 ได้แล้วเนาะ
บ่ต้องด่าดอก เปิดให้เบิ่งตามเวลาดอกดี
อ่า ตามเวลาแล้ว เอาใจขนาดนี้เสียค่าน้ำมกน้ำมันไปเอาซ่องไปเอาหยังมาแล้วก็เสียน้ำมันมานอน
แต่แต่ถูกไม่ถูกอยู่ที่ดวงเด้อ
อ่า
ถ้ามันไม่ถูกก็อย่าด่าอย่าด่าคนเปิด
อ่า บุญบารมี
ก็อย่าด่าปู่เนาะ เพราะว่าปู่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มัก
แต่ว่าเป็นเลขอาจจะเป็นเลขนิมิตฝันหรือว่าเป็นเลข
ก็เหมือน
อะไรของปู่ก็ไม่รู้เนาะ
อืม
คือบอกว่าเป็นเลขคำนวณ ปู่ก็ไม่ได้บอก เป็นเลขรู้เป็นเลขอะไรบอกแค่ว่า
อืม
เป็นซองส่งท้ายปีหกเจ็ดแค่นั้น นี่
ใคร
ตัวนี้นะครับ
ใครมีบุญกับปู่
อ่ะโอเคแล้วเนาะแคปได้แคปเนาะ
ใครมีบุญกับปู่ก็ได้ไป
อืม ครับ
เนาะแล้วแต่นะครับ แล้วแต่บางทีมันไม่ไม่มีถูกไม่มีผิด
ครับ
ก็เหมือนที่เขาพูดกันบ่อยๆ ถ้าแม่นจริง ขายบ้านขายนาขายรถไปซื้อ
เออ
แต่ถ้าโง่ขนาดนั้น ก็
แล้วแต่เจ้า
เราแต่เจ้าเนาะ
โอ้อะอันนี้ อันนี้บ่นบ่
บอดากระเทกครับ
จมบ่
จมจมครับ
เอาโอเคไปละเดี๋ยวพี่น้องเขารอนาน
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องจะ
ไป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 
รีบไปลง
ตาม
รอนาน
ไป
คลิปก่อน
อย่างนั้นนะ
อ่า
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
ับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
ครับผม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องทุกช่องนะครับนำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ที่สำคัญทาง YouTube นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งดิ้งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาด รับชมคลิปใหม่ ๆ จากทุกช่องในทีมงานนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับโอเคครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ จากผู้
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ